สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยแบบเจาะลึกกันในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อมาสำรวจกลยุทธ์เทคนิคเบื้องหลังการจัดการต้นทุนผลิตภัณฑ์กัน คือหลายคนน่าจะสังเกตเห็นความเคลื่อนไหวที่แบบ น่าสนใจมากในตลาดโลก โดยเฉพาะแบรนด์จากจีนนะครับที่กำลังรุกคืบในหลายอุตสาหกรรมเลย อย่างเช่น ตลาดทีวีเนี่ยเราเห็นแบรนด์อย่าง Hisense Hisense หรือว่า ที ซี แอล เข้าไปท้าชิงส่วนแบ่งจากเอ่อเจ้าตลาดเดิมได้แบบน่าทึ่งมาก
ค่ะ ซึ่งปรากฏการณ์เหล่านี้แหละค่ะที่ทำให้การทำความเข้าใจเรื่อง Product Cost Management หรือ พี ซี เอ็ม เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่อืมสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย มันไม่ใช่แค่ลดรายจ่ายนะคะ แต่คือการสร้างความสามารถในการแข่งขันที่ต้องแข็งแกร่งแล้วก็ยั่งยืนด้วย ในสภาวะตลาดปัจจุบัน
ถูกต้องครับ คือดังนั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือ ลงลึกทำความเข้าใจกลยุทธ์เหล่านี้แหละครับ ให้เห็นภาพว่า เอ๊ะ เขาทำได้ยังไง และองค์กรอื่นๆ จะเอาหลักการพวกนี้ไปปรับใช้ได้ยังไงบ้าง เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของตัวเอง
ค่ะ ในโลกธุรกิจที่หมุนเร็วแล้วก็เอ่อเต็มไปด้วยความท้าทายนะคะ การมีกลยุทธ์ด้านต้นทุนที่เฉียบคม ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์เนี่ย อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่จะช่วยให้องค์กรไม่ใช่แค่อยู่รอดนะ แต่แบบเติบโตได้ก้าวกระโดดด้วยค่ะ
เราลองมาดูภาพความสำเร็จที่จับต้องได้กันก่อนนะครับ มีข้อมูลน่าสนใจว่าช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย แบรนด์ทีวีจีนอย่าง Hisense แล้วก็ ที ซี แอล สามารถกวาดส่วนแบ่งตลาดในญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งถือเป็นฐานที่มั่นสำคัญเลยของแบรนด์เจ้าถิ่น ได้ถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โห เป็นตัวเลขที่น่าตกใจไม่น้อยเลยนะคะสำหรับตลาดที่แบบขึ้นชื่อเรื่องความภักดีต่อแบรนด์ท้องถิ่นมาก ๆ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ ยังมีรายงานอีกว่ายอดส่งออกจอภาพหรือ Panel Display เนี่ย หัวใจสำคัญของทีวีเลย จากจีนก็แซงหน้าเกาหลีใต้ที่เป็นผู้นำมานาน ได้ตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อเนื่องมาถึงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยครับ
ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือปรากฏการณ์นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เรากำลังเห็นรูปแบบคล้ายๆกันเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อยานยนต์ไฟฟ้า แพลตฟอร์มดิจิทัล หรือถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกก็คือสมรภูมิการแข่งขันเรื่องชิปนะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีพื้นฐานสำคัญสำหรับ AI ที่กำลังขับเคลื่อนโลกอยู่ตอนนี้เลย มันสะท้อนให้เห็นว่าภูมิทัศน์การแข่งขันกำลังเปลี่ยนไปแบบรุนแรงมาก การที่เราจะตั้งรับหรือทำตามแบบเดิมๆ อืม อาจจะไม่ทันการอีกต่อไปแล้วค่ะ
โอเคครับ ฟังดูแล้วก็น่าคิดตามอย่างยิ่งเลย งั้นเรามาลองแกะดูกันว่า เครื่องมือหรือแนวคิดสำคัญที่อาจจะอยู่เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านี้คืออะไร ซึ่งข้อมูลเชิงลึกที่เราจะมาขยี้กันวันนี้ ก็ต้องขอบคุณทางคุณอนุชาที่ปรึกษาด้านการพัฒนาศักยภาพคนและกลยุทธ์องค์กร ที่ให้ข้อมูลเรามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งก็คือ Product Cost Management หรือ พี ซี เอ็ม ที่เราเกริ่นไปตอนต้น มันคือการมองลึกลงไปที่โครงสร้างต้นทุนของตัวผลิตภัณฑ์เลยใช่ไหมครับ
หลักการสำคัญของ พี ซี เอ็ม คือการวิเคราะห์ต้นทุนอย่างละเอียดค่ะ ซึ่งมักจะเชื่อมโยงกับแนวคิดที่เรียกว่า clean sheet ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แนวคิดนี้คือเป็นการวิเคราะห์ต้นทุนจากฐานรากหรือ bottom up build โดยไม่ยึดติดกับต้นทุนปัจจุบัน เพื่อหาคำตอบว่าจริง ๆ แล้วผลิตภัณฑ์หรือบริการนั้นๆ เนี่ยควรจะมีต้นทุนที่เหมาะสมที่สุดเท่าไหร่
อ๋อ หรือที่เราเรียกว่า should cost นั่นเอง คือต้นทุนที่ควรจะเป็น ไม่ใช่ต้นทุนที่เป็นอยู่
ถูกต้องค่ะ should cost ไม่ใช่แค่ตัวเลขที่คิดขึ้นมาลอยๆ นะคะ แต่เป็นผลจากการคำนวณอย่างเป็นระบบ โดยใช้ฐานข้อมูลต้นทุน โมเดลการวิเคราะห์ แล้วก็ความรู้ความเชี่ยวชาญจากผู้เกี่ยวข้อง เพื่อระบุจุดที่สามารถลดต้นทุนได้อย่างมีนัยสำคัญ และที่สำคัญคือมันยังเป็นข้อมูลที่ทรงพลังมากในการใช้เจรจาต่อรองกับซัพพลายเออร์หรือแม้แต่ใช้ท้าทายกระบวนการภายในองค์กรเองด้วยค่ะ
ทีนี้พอเราพูดถึงการวิเคราะห์ต้นทุนด้วย พี ซี เอ็ม นะครับ ลองนึกภาพตาม สมมุติเรามีสินค้าตัวหนึ่ง ขั้นแรกก็คงเป็นการดูสถานการณ์ปัจจุบันหรือ as is ก่อนใช่ไหมครับ ว่าตอนนี้ต้นทุนเราเท่าไหร่กำไรเหลือกี่มากน้อย เมื่อเทียบกับราคาที่เราคิดว่าควรจะขายได้ในตลาดเพื่อแข่งขัน หรือราคา should cost นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก คือการแจกแจงโครงสร้างต้นทุนปัจจุบันออกมาให้ชัดเจนที่สุด เราจะเห็นเลยว่าส่วนประกอบไหนหรือขั้นตอนไหนที่กินต้นทุนส่วนใหญ่ไป ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบ raw material เนี่ยมักจะเป็นสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุด ตามมาด้วยต้นทุนในกระบวนการผลิต ซึ่งรวมถึงค่าใช้จ่ายคงที่ต่างๆ production overhead cost หรือ โอ เอช และค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร หรือ เอส จี แอนด์ เอ cost ค่ะ
พอเราแยกส่วนออกมาแบบนี้ ก็จะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้น เช่น อาจจะพบว่าวัตถุดิบตัวหลักกินต้นทุนไปกว่าครึ่งหนึ่งแล้ว พอรวมกับต้นทุนผลิตค่าบริหารจัดการอื่น ๆ แล้ว เทียบกับราคาขายที่แข่งขันได้ หรือ should cost อาจจะเหลือกำไรส่วนต่างน้อยมากแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจุดนี้เองที่ทำให้เห็นความจำเป็นเร่งด่วนว่า ต้องจัดการกับต้นทุนส่วนไหนเป็นพิเศษ
และประเด็นที่น่าสนใจต่อจากนั้นคือ การเปลี่ยนมุมมองจาก should cost ซึ่งเป็นเป้าหมายเพื่อแข่งขันได้ ไปสู่เป้าหมายที่ท้าทายยิ่งกว่า คือ could cost หรือต้นทุนที่น่าจะเป็นไปได้ ถ้าเราสามารถปรับปรุงทุกอย่างได้อย่างเต็มที่ เพื่อเป้าหมายในการครองตลาด ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ต้องตั้งเป้าลดต้นทุนอย่างจริงจังและทะเยอทะยาน เช่นในตัวอย่างที่มีการศึกษา อาจมีการตั้งเป้าลดต้นทุนวัตถุดิบตัวที่แพงที่สุดลงถึง ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งฟังดูอาจจะเหลือเชื่อนะคะ แต่ก็เป็นเป้าหมายที่กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงจัง
โอ้โห ลดลง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่ ถือว่าท้าทายสุดๆ เลยนะครับ แล้วเราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง มาดูกลยุทธ์กันครับ กลยุทธ์แรกที่มักจะนึกถึงกันคือการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการภายในหรือ process optimization
ค่ะ กลยุทธ์นี้โฟกัสไปที่การปรับปรุงกระบวนการทำงานภายในองค์กรเราเองค่ะ เพื่อให้ใช้ทรัพยากร ทั้งวัตถุดิบ เวลาแรงงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลดความสูญเปล่าในทุกรูปแบบ ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อต้นทุนหลายส่วนเลย ทั้ง Material O H แล้วก็ เอส จี แอนด์ เอ ด้วยค่ะ
ครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับแนวคิดอย่างการกำจัด Seven Waste หลักการ Lean หรือกระบวนการ DMAIC แต่มีอีกแนวทางหนึ่งที่แบบอืมน่าสนใจมากแล้วก็ถูกพูดถึงเยอะช่วงหลัง คือ Musk Algorithm ที่มาจากแนวคิดของ Elon Musk ซึ่งใช้กับบริษัทอย่าง SpaceX และ Tesla
ใช่ค่ะ Musk Algorithm มี ห้า ขั้นตอนที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากนะคะ ขั้นแรกคือตั้งคำถามกับทุกข้อกำหนด question every requirement ขั้นตอนนี้ท้าทายมากนะคะ เพราะต้องย้อนถามไปถึงที่มาของข้อกำหนดต่างๆ ว่า ใครเป็นคนตั้งขึ้นมา แล้วมันยังจำเป็นอยู่จริง ๆ หรือเปล่าในปัจจุบัน คือหลายครั้งเราทำตามข้อกำหนดเดิมๆ โดยไม่เคยตั้งคำถามเลย
ขั้นที่ สอง ลบส่วนที่ไม่จำเป็นออก delete any part of the process อันนี้ตรงไปตรงมาแต่ทำจริงอาจจะยาก คือถ้าข้อกำหนดหรือขั้นตอนไหนไม่จำเป็น ก็ตัดมันทิ้งไปเลย เพื่อลดความซับซ้อน ลดงาน ลดต้นทุน แม้ว่าอาจจะต้องยอมรับความเสี่ยง ว่าบางอย่างที่ตัดไปอาจจะต้องเอากลับมาทีหลังก็ตาม
ค่ะ ขั้นที่ สามทำให้ง่ายและดีที่สุด หลังจากตัดส่วนเกินออกไปแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่ต้องทำให้มันเรียบง่ายที่สุด และมีประสิทธิภาพสูงสุด ขั้นตอนนี้คือการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ขั้นที่ สี่ เร่งความเร็วรอบ เมื่อทุกอย่างง่ายและดีแล้วก็ต้องทำให้มันเร็วขึ้น ลดระยะเวลาในแต่ละขั้นตอนลง เพื่อเพิ่มผลิตภาพโดยรวม
ที่สำคัญมากที่มัสก์เน้นว่าควรทำหลังจากผ่าน สี่ ขั้นตอนแรกมาแล้วเท่านั้น คือนำระบบอัตโนมัติมาใช้กับงานที่จำเป็น ที่ถูกทำให้ง่ายและดีที่สุดแล้ว ไม่ใช่การเอา automation ไปใส่ในกระบวนการที่ซับซ้อนและไม่มีประสิทธิภาพตั้งแต่แรกค่ะ
พอฟัง ห้า ขั้นตอนนี้แล้ว ก็นึกถึงเรื่องที่ SpaceX สามารถลดต้นทุนการปล่อยจรวดลงได้แบบมหาศาลเลยนะครับ แสดงว่าหลักการตั้งคำถามกับลบทิ้งนี่ น่าจะเป็นหัวใจสำคัญที่ใช้ได้ผลจริง แม้กับงานที่ดูซับซ้อนและมีความเสี่ยงสูงก็ตาม
อืม เป็นไปได้สูงค่ะว่าหลักการนี้มีส่วนสำคัญ เพราะมันบังคับให้เราคิดนอกกรอบ แล้วก็ไม่ยึดติดกับวิธีเดิม
ครับ การปรับปรุงกระบวนการภายในก็เรื่องหนึ่ง แต่ต้นทุนก้อนใหญ่อย่างวัตถุดิบเอง ก็ต้องมีกลยุทธ์จัดการด้วยใช่ไหมครับ นี่คงเป็นกลยุทธ์ที่ สอง ที่เราจะคุยกัน คือการควบคุมต้นทุนวัตถุดิบ และการสร้างนวัตกรรม หรือ raw material cost control and innovation
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ และมักจะต้องอาศัยความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างฝ่ายวิจัยและพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี กับฝ่ายการตลาด เพื่อให้แน่ใจว่านวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นมานั้น ไม่เพียงแต่จะช่วยลดต้นทุนนะคะ แต่ยังต้องตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า แล้วก็สร้างความได้เปรียบในตลาดได้ด้วย
ถ้าเราย้อนกลับไปที่กรณีของ Hisense Hisense อีกครั้ง ที่บอกว่าต้นทุนหน้าจอแผงเป็นส่วนที่แพงที่สุด เอ่อ พวกเขามีวิธีจัดการกับต้นทุนส่วนนี้ผ่านนวัตกรรมยังไงบ้างครับ เพราะดูเหมือนว่านวัตกรรมมักจะมาพร้อมกับต้นทุนที่สูงขึ้นเสียอีก
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และเป็นจุดที่น่าสนใจของ Hisense คือเขาไม่ได้มองแค่มิติของการลดต้นทุนวัตถุดิบโดยตรงเท่านั้น แต่ยังมองไปถึงการสร้างคุณค่าผ่านนวัตกรรม ที่ส่งผลต่อต้นทุนในทางอ้อมด้วย ตัวอย่างเช่น เทคโนโลยี Trichroma Laser หรือ ยู แอล อี ดี X ของเขา ที่เน้นให้ภาพสวยงาม คมชัด สีสันสมจริง แน่นอนว่าการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ต้องลงทุนค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเทคโนโลยีเหล่านี้อาจถูกออกแบบมาให้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งช่วยลดต้นทุนการใช้งานระยะยาวให้กับผู้บริโภค แล้วก็อาจส่งผลดีต่อต้นทุนการรับประกันของผู้ผลิตเองด้วย หรืออย่าง HiView Engine ที่เป็นชิปประมวลผลภาพอัจฉริยะ นอกจากจะทำให้ภาพดีขึ้นแล้ว ยังอาจช่วยบริหารจัดการการทำงานของส่วนประกอบอื่น ๆ ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ลดความร้อนสะสม ซึ่งอาจทำให้ลดความจำเป็นในการใช้ส่วนประกอบระบายความร้อนที่มีราคาแพงลงได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการมองต้นทุนในภาพรวม ที่เชื่อมโยงกับคุณค่าที่ลูกค้าได้รับ และประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ตลอดอายุการใช้งาน ไม่ใช่แค่ราคาของชิ้นส่วนตอนซื้อมาเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญของการนำ พี ซี เอ็ม มาใช้ในยุคนี้เลย คือต้องมีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนไปตลอดเวลา หรือที่ภาษาอังกฤษบอกว่า a keen ability to adapt to changing market demands ข้อมูลเกี่ยวกับเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ๆ หรือรสนิยมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ต้องถูกนำกลับมาพิจารณาในกระบวนการจัดการต้นทุนเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าการลดต้นทุนผลิตภัณฑ์นั้น สอดคล้องและส่งเสริมคุณค่าที่ลูกค้าคาดหวัง ไม่ใช่การลดต้นทุนแบบหั่นคุณภาพทิ้งค่ะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่ากลยุทธ์นี้ต้องอาศัยความเข้าใจตลาดอย่างลึกซึ้งจริง ๆ ทีนี้มาถึงกลยุทธ์ที่ สาม ซึ่งเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างคลาสสิก แต่ก็ยังทรงพลังอยู่เสมอ คือพลังของการประหยัดจากขนาดหรือ economy of scale
ใช่ค่ะ แนวคิดนี้เรียบง่ายแต่สำคัญมาก คือยิ่งผลิตหรือให้บริการในปริมาณที่มากขึ้นเท่าไหร่ ต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยก็จะยิ่งลดต่ำลงเท่านั้น
ครับ ถ้าเป็นธุรกิจดิจิทัล เราก็จะเห็นภาพของ Network Effect ที่ยิ่งมีผู้ใช้มาก ต้นทุนในการให้บริการผู้ใช้รายจัดไปก็แทบไม่เพิ่มขึ้น หรือถ้าเป็นธุรกิจบริการ ค้าปลีก การมีสาขาจำนวนมาก หรือช่องทาง Omni-Channel ที่ครอบคลุม ก็ช่วยให้การจัดซื้อ การกระจายสินค้า การบริหารจัดการ มีต้นทุนต่อหน่วยที่ต่ำลงได้
ค่ะ และผลกระทบที่ตามมาคือ ความได้เปรียบด้านต้นทุนนี้ มักจะถูกแปลงไปเป็นความคุ้มค่าที่ส่งมอบให้ผู้บริโภคได้ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า อัตราส่วนคุณภาพต่อราคา หรือ quality to price ratio ที่น่าดึงดูดใจ ลูกค้ารู้สึกว่าได้รับสินค้าหรือบริการที่ดี ในราคาที่สมเหตุสมผล จ่ายไหว หรือ affordable ซึ่งทำให้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นค่ะ
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับกรณีของ Hisense ได้อีกเช่นกันใช่ไหมครับ ที่สามารถทำตลาดทีวีในราคาที่แข่งขันได้ดีมาก
คือราวๆ ยี่สิบเก้า ล้านเครื่องทั่วโลก เทียบกับประมาณ สี่จุดห้า ล้านเครื่องในญี่ปุ่น ลองนึกภาพการสั่งซื้อชิ้นส่วนสำคัญอย่างแผงจอภาพ panel หรือชิปประมวลผลในปริมาณมหาศาลระดับนั้นดูสิคะ แน่นอนว่าอำนาจต่อรองและราคาต่อหน่วยที่ได้ย่อมดีกว่าคู่แข่งที่มีปริมาณการผลิตน้อยกว่ามาก นี่คือความได้เปรียบจาก Economy of Scale ที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ ค่ะ
เห็นภาพเลยครับ พอเราใช้ทั้งการปรับปรุงภายใน การจัดการวัตถุดิบ นวัตกรรม ควบคู่ไปกับการสร้างความได้เปรียบจากขนาดการผลิต สมมุติว่าเราทำได้สำเร็จตามเป้าหมายที่ท้าทาย อย่างการลดต้นทุนวัตถุดิบหลักลงได้มาก ตามตัวอย่างที่คุยกันตอนต้น ทีนี้มันจะส่งผลต่อความยืดหยุ่นในการตั้งราคา หรือ pricing strategy อย่างไรบ้างครับ
ผลลัพธ์คือความยืดหยุ่นที่พุ่งขึ้นอย่างมหาศาลเลยค่ะ ถ้าเรากลับไปดูตัวอย่างที่เราคุยกันว่า เดิมทีกำไรอาจจะเหลือน้อยมาก เมื่อตั้งราคาที่พอแข่งขันได้หรือ should cost แต่พอเราสามารถลดต้นทุนลงได้อย่างมีนัยยะสำคัญตามเป้าหมาย เช่น ลดต้นทุนวัตถุดิบได้หลายสิบบาทต่อหน่วย ทีนี้แม้เราจะตั้งราคาขายเท่าเดิมที่ ร้อยแปด บาทกำไรก็จะพุ่งสูงขึ้นหลายเท่าตัวทันทีค่ะ
ซึ่งนั่นหมายถึงทรัพยากรที่มากขึ้นสำหรับนำไปลงทุนต่อยอด หรือจะเลือกส่งต่อความคุ้มค่าให้ลูกค้าก็ได้
ถูกต้องค่ะ หรือในสถานการณ์ที่ตลาดแข่งขันรุนแรงด้านราคามาก ๆ เราอาจจะเลือกตั้งราคาให้ต่ำลงมาอีก เช่นลดเหลือ แปดสิบห้า บาท เราก็อาจจะยังคงมีกำไรส่วนต่างที่น่าพอใจอยู่ หรือแม้กระทั่งในภาวะสงครามราคา ที่ต้องกดราคาลงไปสู้กันที่ เจ็ดสิบห้า บาท ก็อาจจะยังคงมีกำไรเหลืออยู่บ้าง พอที่จะประคองธุรกิจให้อยู่รอดและแข่งขันต่อไปได้ค่ะ
เปรียบเทียบกับสถานการณ์ที่ต้นทุนสูงและตายตัวนะครับ การลดราคาลงเพียงเล็กน้อยก็อาจจะทำให้ขาดทุนทันที ความยืดหยุ่นตรงนี้ ถือเป็นความได้เปรียบที่สำคัญมาก ๆ ในเชิงกลยุทธ์เลยนะครับ
เป็นกระสุนหรือแต้มต่อที่สำคัญมากในการแข่งขันค่ะทำให้เราเลือกได้ว่าจะเล่นเกมราคา หรือจะรักษากำไร หรือจะผสมผสานทั้งสองอย่าง
พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้ว ผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นจากการนำหลักการ พี ซี เอ็ม มาใช้อย่างจริงจังนี่น่าทึ่งมากนะครับ จากเดิมที่อาจจะมีกำไรแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ หรือไม่กี่แสนบาทต่อปีสำหรับสินค้าตัวหนึ่ง เมื่อนำกลยุทธ์เหล่านี้มาใช้ และลดต้นทุนได้สำเร็จตามเป้ากำไรอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นหลักหลายสิบล้านบาทต่อปีได้เลยสำหรับปริมาณขายเท่าเดิม
ค่ะ ตัวเลขอาจจะดูแตกต่างกันมาก แต่ก็สะท้อนถึงศักยภาพของการจัดการต้นทุนอย่างเป็นระบบค่ะ และที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขกำไรที่เพิ่มขึ้น แต่มันคือการสร้างความสามารถในการแข่งขันที่ยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับบทวิเคราะห์ปัจจัยความสำเร็จของอุตสาหกรรมในจีนที่หลายคนพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสมบูรณ์ของห่วงโซ่อุปทาน ความแข็งแกร่งด้านการผลิต การใช้ประโยชน์จาก Economy of Scale อย่างเต็มที่ ควบคู่ไปกับการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างไม่หยุดยั้ง และการปรับต้นทุนให้เหมาะสมตลอดเวลา ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลให้สินค้ามีอัตราส่วนคุณภาพต่อราคาที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เป็นบทพิสูจน์ว่ากลยุทธ์ที่เราคุยกันมานี้ มันใช้ได้ผลจริงในสนามแข่งขันระดับโลกค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วก็ยิ่งเห็นความสำคัญนะครับสำหรับผู้ที่กำลังฟังอยู่ ไม่ว่าองค์กรของท่านจะอยู่ในอุตสาหกรรมไหน การเผชิญหน้ากับการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะจากผู้เล่นที่มีความได้เปรียบด้านต้นทุนสูง เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยาก การมีเครื่องมือและแนวคิดในการจัดการต้นทุนเชิงรุก ทั้งในส่วนของกระบวนการภายใน และที่ตัวผลิตภัณฑ์เอง จึงไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นความจำเป็นเลยครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ
ซึ่งก็เชื่อมั่นว่าการทำความเข้าใจและนำหลักการ Product Cost Management หรือ พี ซี เอ็ม ไปปรับใช้อย่างจริงจัง จะเป็นอาวุธสำคัญที่ช่วยให้องค์กรสามารถรับมือกับการแข่งขัน และสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเองได้อย่างแน่นอนครับ
และในตอนท้ายนี้ ดิฉันอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองขบคิดกันต่อนะคะว่า นอกเหนือจากการมุ่งเน้นไปที่การลดต้นทุนตามแนวทางที่เราคุยกันมาแล้ว ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมอง หันมาทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ถึงคุณค่าหรือ value ที่เราส่งมอบให้กับลูกค้าจริง ๆ เราจะสามารถนิยามต้นทุนที่จำเป็นเสียใหม่ได้หรือไม่ และนวัตกรรมแบบไหนกันแน่ ที่ไม่ใช่แค่ช่วยลดต้นทุน แต่สามารถสร้างความแตกต่าง และความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยั่งยืนสูงสุด ให้กับองค์กรของเราได้จริง ๆ บางทีการตอบคำถามนี้อาจจะเป็นกุญแจดอกต่อไปในการปลดล็อกศักยภาพขององค์กรก็เป็นได้ค่ะ